สวัสดีครับหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้สำหรับคนที่ รอไฟเซอร์แต่ไฟเซอร์ไม่มาแล้วก็ได้มีโอกาสจองโมเดอร์นาไปแล้วนะครับวันนี้จะต้องได้ฟังข่าวดีแน่ๆนะครับว่าโมเดอร์นาต่อการปกป้องสายพันธุ์เดลต้านะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยและการปกป้องสายพันธุ์ใหม่ๆเช่นสายพันธุ์เอ็กซิลอนที่ระบาดในแคลิฟอร์เนียแล้วก็สายพันธุ์ไอโอตาที่พบครั้งแรกในนิวยอร์กเนี่ยโมเดอร์นาสามารถป้องกันได้ดีมากน้อยแค่ไหนวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่จองโมเดอร์นาครับติดตามไปกับคลิปนี้ครับ วันนี้ครับผมได้นำข้อมูลจาก2วารสารด้วยกันนะครับคือลงในวารสาร Science อันดับแรกซึ่งเป็นการพูดถึง ความทนทานของวัคซีนโมเดอร์นาที่ใช้ชื่อย่อว่า mRNA 1273 วัคซีนนะครับก็คือโมเดอร์นา ในรูปแบบปัจจุบันที่เรามีใช้อยู่นะครับกับอีกวารสารหนึ่งเป็นการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างโมเดอร์นากับตัวไฟเซอร์ต่อแอลฟาและเดลต้านะครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันนะครับเป็นการศึกษาในอเมริกานะครับในงานวิจัยตัวแรกเนี่ยเป็นการศึกษาโดยเอาอาสาสมัครมาทั้งหมดเนี่ย24 คนนะครับโดยการแบ่งออกมาเป็นกลุ่มอายุน้อย 18-55 ปี 55-70 ปี แล้วก็ตั้งแต่ 71 ปีเป็นต้นไปรวมแล้วทั้งหมดก็คือกลุ่มละ ชุดละ 8 คนรวมแล้วเป็น 24 คนนะครับแล้วก็เป็นการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับ2เข็มคือห่างกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตรวจเลือดเพื่อดูภูมิต้านทานต่างๆเป็นระยะจนครบประมาณสัก 6 เดือนที่มีการเจาะเลือดในอาสาสมัคร 24 คนเนี่ย เยอะมากนะครับ ส่วนการตรวจเชื้อนะครับการตรวจเชื้อที่เป็น variant หรือการกลายพันธุ์เนี่ยนะครับก็มีการตรวจเชื้อในเรื่องของตัวแอลฟานะครับที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของอังกฤษนะครับแล้วก็เบต้านะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้แล้วก็เป็นแกมมาคือ P1 นะครับเป็นสายพันธุ์ที่มาพบครั้งแรกในบราซิลแล้วก็ B1429 ซึ่งพบในแคลิฟอร์เนียบางคนใช้ชื่อย่อว่า CAL20 นะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ก็คือในนิวยอร์กก็คือชื่อว่า ไอโอตา นะครับส่วนที่ระบาดในประเทศไทยคือสายพันธุ์อินเดียคือ B1617.2 นะครับงานนี้น่าสนใจแล้วก็มีความหมายสำหรับคนไทยมากๆที่จองโมเดอร์นาไว้นะครับ การระบาดเนี่ยครับเขาแบ่งการตรวจอย่างดีมากเป็นการตรวจสูโดไวรัสนะครับแต่ละที่เนี่ยเขาจะเอาหนามของตัวเชื้อไวรัสนะครับแต่ว่าตัวสาร RNA สารพันธุกรรมของตัวเชื้อไวรัสไม่ได้เอามาตรวจเพราะว่ามีความเสี่ยงที่มันจะเกิดการแพร่กระจายอยู่ในห้องแลบนะครับแล้วก็ไปทดสอบ ภูมิต้านทานในการ ยับยั้งก็คือเอาเลือดของอาสาสมัครที่ฉีดวัคซีนแล้วลองไป ลองเขาเรียกว่า incubate กับตัวเชื้อไวรัสว่ามันยับยั้งเชื้อไวรัสได้หรือเปล่านะครับก็เป็นการเปรียบเทียบที่ผมคิดว่าเป็นการละเอียดที่สุดเท่าที่เห็นงานวิจัยนี้มาแล้วก็งานวิจัยเรื่องของโควิดในช่วงประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการเอาเลือดของอาสาสมัครนะครับมาเปรียบเทียบกันสีฟ้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของอังกฤษนะครับ สีแดงเนี่ยสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับสีแดงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของตัวแอฟริกาใต้นะครับส่วนในสายพันธุ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เอปซิลอนหรือสายพันธุ์เอาไปว่าอย่างสีม่วงนี้ก็เป็น B617 ก็คือตัวเดลต้าที่ระบาดหนักในประเทศไทยนะครับโดยสรุปง่ายๆก็คือว่า โดยส่วนใหญ่แล้วโมเดอร์นาเนี่ยสามารถที่จะปกป้องได้ดีโดยเฉพาะ 2 สัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจากข้อมูลนี้เนี่ยคุณฉีดไฟเซอร์เนาะ2สัปดาห์หลังจากฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 2 หรือโมเดอร์นาเข็มที่2เนี่ยนะครับยังไงก็ปกป้องแต่อย่าลืมว่าการ ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการปกป้องในเรื่องของการยับยั้งเชื้ออาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะไม่ป่วยนะแต่เวลาป่วยคุณอาจจะป่วยไม่หนักเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณยังจำเป็นต้องรักษาระยะห่างยังต้องดูแลตัวเองยังต้องปกป้องคนที่คุณรักอยู่เช่นเดียวกันถ้าคุณกาดตกเมื่อไหร่นะครับคุณก็สามารถจะติดเชื้อแบบไม่มีอาการแล้วก็แพร่เชื้อให้กับผู้สูงอายุที่อาจจะยังไม่มีวัคซีนหรือแพร่เชื้อให้กับลูกหลานคุณที่อาจจะอยู่ในกลุ่มของอายุน้อยแล้วก็ติดเชื้อไปนะครับ ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นครับเมื่อเปรียบเทียบทั้งสูโดไวรัสและก็ไลฟ์ไวรัสอันนี้น่าสนใจนะครับก็คือเอาไวรัสตัวจริงๆเขาจึงไม่สามารถเอาไวรัส ทุกตัวทุกสายพันธุ์เนื่องจากอาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงของผู้ทำการวิจัยเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่าได้มีการเอาเชื้อไวรัสจริงๆแล้วก็เอาเลือดของอาสาสมัครที่ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแล้วเนี่ยมาตรวจ incubate ร่วมกันนะครับถือว่าอันนี้เป็นตัวที่น่าเชื่อถือสูงมากในงานวิจัยตัวนี้นะครับ ผลการศึกษาแสดงให้เห็นครับว่าในสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้หรือสีแดงตัวนี้ครับภูมิต้านทานในการปกป้องที่209วันก็คือประมาณ6เดือนหลังจากฉีดเข็มที่2ครบแล้วเนี่ยครับมันก็เริ่มตกลงแต่มันก็ยังอยู่จุดที่สูงนะแต่ว่ามันเริ่มตกลงเปรียบเทียบจากตอนหลังฉีดครบเข็มที่2ประมาณ2สัปดาห์ก็ตกลงชัดเจน ฉะนั้นจะตอบว่าเวลาเราฉีดวัคซีนนะครับถ้าบอกว่า120วันก็คือ3เดือนหลังจากประมาณสัก เข็มที่2ใช่ไหมครับภูมิต้านทานก็ตกลงไปบ้างตีซะว่าตกลงไปประมาณสัก 20-30% แต่มันก็ยังดีนะครับแต่ตัวที่ตกลงมากๆคือสายพันธุ์แอฟริกาส่วนสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อื่นๆถ้าวัดจากทั้งตัวไวรัสตัวเป็นๆกับตัวสูโดไวรัสเนี่ยต้องบอกว่าวัคซีนโมเดอร์นายังสามารถที่จะปกป้องได้โดยเฉพาะอย่างน้อยๆประมาณสัก3เดือนแรกหลังจากเข็มที่2เนี่ยยัง perfect อยู่แน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อมีการศึกษาในตัวอื่นผมก็คิดว่าให้ข้อมูลในจุดที่ใกล้เคียงกันนะครับว่าวัคซีนโมเดอร์นายังสามารถที่จะทำ ในการปกป้องได้ค่อนข้างดีอันนี้น่าจะเป็นใจความของตัวการศึกษานี้มากๆนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นการตรวจสอบนะเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับถ้าจะเปรียบเทียบเป็นตัวเลขก็จะแสดงให้เห็นว่า wild type นี่ปกป้องได้ 88% นะครับในสายพันธุ์อังกฤษนี่ได้ 96% นะครับแล้วก็ตัวที่แย่ๆหน่อยก็คือเป็น B351 ก็คือตัวแอฟริกาใต้นะครับส่วนเอสเซลอนกับตัวที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆจากนิวยอร์กหรือแคลิฟอร์เนียเนี่ยอันนี้ยังปกป้องได้ค่อนข้างดีความหมายง่ายๆของประเด็นนี้ก็คือว่าณวันนี้ครับเราติดเชื้อเพราะว่ามีคนเดินทางมาที่บ้านเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์การติดเชื้อเริ่มคลี่คลายแล้วเราเริ่มเดินทางไปแคลิฟอร์เนียไปแอฟริกาใต้หรือไปที่ไหนเนี่ยเชื้อต่างๆเหล่านี้ที่มันปกป้อง ได้ดีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีวัคซีนในการปกป้องมันก็อาจจะผลุบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นการติดเชื้อจากการที่มีการนำเข้าของชาวต่างชาติใช่ไหมครับแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของพวกเรามากขึ้นเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วเริ่มกลับไปใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นอันเนี้ย น่าเป็นห่วงนะครับลองดูตัวเลขของอีก paper หนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของโมเดอร์นาและไฟเซอร์นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า อย่างในกรณีของเชื้ออื่นๆนะครับอย่างสีม่วงนี้เป็นเชื้อของตัวสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดหนักประเทศไทยนะครับในรัฐต่างๆของอเมริกาเนี่ยมันก็ขึ้นพุ่งสูงขึ้นนะครับในขณะที่สายพันธุ์อังกฤษนี่หงอยเลยทีเดียวนะครับสายพันธุ์เอสเซลอนก็หงอยเลยทีเดียวนะครับประเด็นที่ผมอยากจะสื่อสารตรงนี้ครับก็คือว่าณวันนี้เนี่ย วัคซีนเนี่ยมันสามารถที่จะยับยั้งสายพันธุ์เดลต้าได้ถ้ายิ่งคุณได้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นามามันก็จะยิ่งยับยั้งได้ แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมว่าสายพันธุ์อื่นๆที่พอวัคซีนมันเริ่มตกลงเดลต้าเริ่มหายเนี่ย จากสถิติต่างๆมีความเป็นไปได้ว่ากลุ่ม minority หรือกลุ่มที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะผลุบขึ้นมานะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับและจากข้อมูลของตัวโมเดอร์นาเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าประสิทธิภาพของการปกป้องของวัคซีนต่อเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือ B1351 เนี่ยมันไม่ค่อยดีเหลือแค่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าณวันนี้ครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเขาถึงยังไม่ได้พัฒนาวัคซีนที่ไม่ให้มันครอบคลุมสายพันธุ์เดลต้าเพราะว่ามันยังปกป้องในสายพันธุ์เดลต้าได้ดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันปกป้องสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้ไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยในช็อตปัจจุบันเนี่ยไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยเชื่อว่าประมาณกันยาเนี่ยน่าจะได้รับการรับรองวัคซีนเป็น generation ที่ 2 ซึ่งปกป้องในสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับดังนั้นวันนี้ครับผมเข้าใจว่าหลายๆคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีน นะครับหลายๆคนก็ได้ฉีดไปบ้างแล้วบุคลากรทางการแพทย์อย่างพวกผมอย่างหลายๆคนที่อยู่เป็นด่านหน้าเนี่ยก็ได้ฉีดวัคซีนเข็ม2เข็ม3ไปละนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าแล้วเข็มที่4เนี่ยสมมติว่าเราฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาไปแล้วเนี่ยเข็มที่4จะสามารถเป็นตัวเดิมได้หรือไม่นะครับวันนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนแต่เชื่อว่าเข็มที่3เนี่ยถ้าฉีดกระตุ้นแล้วเนี่ยภูมิต้านทานจะอยู่ได้ประมาณ 3-6 เดือนแต่ว่าเข็มที่4ถ้าจะต้องฉีดจริงๆเนี่ยควรที่จะไม่ใช่ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาใน generation เดิมอีกแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อคุณฉีดเข็มที่3เข็มที่4ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะซ้ำเข็มที่5แล้วไม่เกิดผลข้างเคียงเนี่ยผมว่าน้อยมากหรือเรียกง่ายๆคือต้องยอมรับกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน ซ้ำซ้อนหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นส่วนตัวก็คือว่าในวัคซีนเข็มที่ 3 ไฟเซอร์โมเดอร์นาไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นเข็มที่ 4 ปุ๊บเนี่ย เข็มที่ 4 เนี่ยควรจะเป็นวัคซีนที่เป็น generation ใหม่ที่ครอบคลุมสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือสายพันธุ์ที่เป็น minority แล้ว อย่างเช่นเอปซิลอนหรือว่าไอโอตาไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็ยังเสี่ยงตัวคุณเองอยู่ดีนะครับเปรียบเทียบการติดเชื้อเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าสีส้มเนี่ยเป็นวัคซีนของโมเดอร์นาและสีฟ้าเป็นของไฟเซอร์ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนของการติดเชื้อจะสังเกตเห็นว่า อันเนี้ย โมเดอร์นาดีกว่าไฟเซอร์นะ ในแง่ของการลดการติดเชื้อ และถ้าดูในกราฟลดการนอนโรงพยาบาลเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน แต่โมเดอร์นาดีกว่าไฟเซอร์นะครับ ในกรณีของการติดเชื้อเนี่ย p value คือ significant เลย 0.0034 นะครับ ทั้ง 2 งานนี้ มาคนละที่กัน แต่สนับสนุนรวมทั้งงานวิจัยก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าประสิทธิภาพของตัวโมเดอร์นาต่อการปกป้องทั้งในสายพันธุ์ปกติสายพันธุ์อะไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าตัวไฟเซอร์ด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวเลขอย่างนี้ครับ เปรียบเทียบไปแล้วเนี่ย mRNA เนี่ยถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของตัวโมเดอร์นาเนี่ย ลดโอกาสในการติดเชื้อได้ดีกว่าไฟเซอร์ประมาณ 2 เท่าเลยด้วยซ้ำก็คือตัว IRR อยู่ที่ประมาณ 0.50 นะครับ แล้วก็ตัวเลข confidence interval อยู่ประมาณ 0.39 ถึง 0.64 เรียกว่า โมเดอร์นาดีกว่า ส่วนในฟลอริดาก็เช่นเดียวกันก็มีลักษณะการระบาดที่มากขึ้น ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าโมเดอร์นาเนี่ยลดโอกาสในเรียกว่าการติดเชื้อได้ดีกว่าตัวไฟเซอร์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามสรุปสุดท้ายนะครับ วัคซีน mRNA เนี่ยย่อมเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลนะครับ คุณได้ไฟเซอร์ก็รับไฟเซอร์ไป คุณได้โมเดอร์นาก็รับโมเดอร์นาไปนะครับ แล้วขอให้มันเป็นสำหรับคนไทยเนาะ ขอให้มันเป็น เข็มที่ 3 ก่อน แล้วก็รอข้อมูล ต่อไปว่าเข็มที่4เนี่ยควรจะประมาณเดือนไหน แล้วควรจะเป็นเข็มที่ 4 ในลักษณะของ generation ไหน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด และประสิทธิภาพสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอเป็นข้อมูลสำหรับโมเดอร์นานะครับสำหรับคนที่จองโมเดอร์นาไว้นะครับ หรือยังพลาดโอกาสไม่ได้ไฟเซอร์แล้วได้โมเดอร์นานะครับ ก็เรียกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่รอนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ